สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำการทำระบบค้นหาข้อมูลนะครับโดยข้อมูลนั้นจะอยู่ใน Google Sheet นะครับแล้วก็เราทำเป็น Web App ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการ กดปุ่มค้นหาหรือว่าพิมพ์ข้อมูลค้นหาได้เลยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมจะแชร์ลิงก์นะครับจาก YouTube นี้นะครับใต้คลิปสอนนะครับเป็น YouTube ต้นฉบับนะครับหรือว่าเป็นเครดิตเจ้าของนะครับเรื่องนี้เลยนะครับโดย เครดิตของเขาเนี่ยนะครับ YouTube ของเขาทำไว้นี้เขาไม่อธิบายนะครับ เขาจะคลิกนะครับแล้วก็ทำให้ดูนะครับแล้วก็มีแค่เสียงดนตรีประกอบนะครับถ้าใครอยากศึกษาจากต้นฉบับก็ศึกษาจากคลิป YouTube นี้ได้เลยนะครับ ส่วนผมจะขออนุญาตนะครับเอาเครดิตนะครับจากเว็บนี้นะครับเอามาสาธิตหรือว่าเอามาสอนการทำโดยการบรรยายเป็นภาษาไทยให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกเลยนะครับผมจะ มาที่ Google Drive นะฮะผมจะเปิด Google Drive ของตัวเองขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นก็จะมาสร้าง Google Sheet นะครับเป็นฐานข้อมูลขึ้นมานะครับ วิธีการไปที่ใหม่นะครับ แล้วก็เลือก Google Sheet นะครับ จากนั้นนะครับตรง Spreadsheet ไม่มีชื่อนะครับผมก็จะพิมพ์คำว่านะครับ Search Data นะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับตัวนี้จะเป็นข้อมูลนะครับที่เราจะเอาใส่เข้าไปนะครับผมใช้คำว่า search data ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับไปที่เมนูเครื่องมือนะครับคลิกตรงนี้นะครับ ไปที่เมนูโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ คลิกครับ เมื่อเราสร้างโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ขึ้นมานะครับไปที่โครงการไม่มีชื่อคลิกแล้วก็ทำการบันทึกนะครับผมก็จะพิมพ์ชื่อนะครับ search data นะครับ แล้วก็กดปุ่มเปลี่ยนชื่อโอเคนะครับ S E A R ลืม S E A R C H โอเคนะครับ search data นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราเตรียมชีตเปล่า แล้วก็สคริปต์เปล่าๆแบบนี้ไว้นะครับ step ต่อไปทำอย่างไรนะครับ step ต่อไปก็นะครับมาที่ลิงก์ YouTube นี้แหละนะครับ จากนั้นให้เลื่อนลงมานะครับข้างล่างนี้นะครับตรงคอมเมนต์คำอธิบายเขาจะมีทั้งหมดคือ 1 2 3 แล้วก็ playlist นะครับ 1 คือนะครับต้นฉบับนะครับที่เขาไปเอาโค้ดมานะครับคลิกขวา เปิดลิงก์ในแท็บใหม่ นะครับเขาจะบอกว่านี่แหละนะครับโค้ดทั้งหมดถ้าคุณอยากศึกษานะครับคุณก็มาศึกษาตามเว็บนี้ได้เลยนะครับมี demo มีชีตอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ลิงก์ที่ 2 ก็คือ source code นะครับ จากเว็บนี้แต่เขาเอามา modify ก็คือเอามาปรับแต่งแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะคลิกขวานะครับ เปิดลิงก์ในแท็บใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ source code ก็จะเป็น document นะครับ Google Doc นะครับ และให้เราทำการ Copy นะครับ ผมจะมา Copy จากโค้ดที่เขา modify แล้วนะครับ จากฟังก์ชัน doGet นะครับ ก็ Copy นะครับ เลื่อนลงมาเลยนะครับ มาจนถึง return ar ตรงนี้นะครับ คลิกขวาคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับมาที่นะครับตัว search data ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ลบนะครับฟังก์ชันเดิมออกนะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการ Copy วางนะครับ ฟังก์ชัน do get เรียบร้อยนะครับ จากนั้นไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ เพื่อจะไปสร้างไฟล์ที่ชื่อว่า index นะครับเนี่ย index ตามนี้เลยนะครับ ไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เลือก html นะครับ จากนั้นพิมพ์ index นะครับ ให้ตัว i นะครับเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ตัว i เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ index นะครับ จากนั้นกดปุ่ม enter ครับ และก็ทำการลบโค้ดทั้งหมดนะครับ ลบโค้ดทั้งหมดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เปิดนะครับ กลับมาที่ YouTube นะครับ ตรงนี้นะครับ โทษที กลับมาที่ source สิ <laughs> กลับมาที่ source นะครับ เนี่ย index html นะครับ แล้วก็ก๊อปตั้งแต่ doc type html นะครับ ไปจนจบ slash html เลยนะครับ ตัวนี้ลากยาวเลยตรงนี้นะครับ ถึง slash html คลิกขวาคัดลอกครับ คัดลอกเสร็จนะครับ มาที่ index html Ctrl V ลงไปเรียบร้อยครับ แบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจะยังไม่แก้ไขอะไรทั้งสิ้นนะครับ ในส่วนของ index นะครับ แต่นะครับจะมาแก้ไขที่ code.gs แทนนะครับ คลิกมาที่ code.gs นะครับ มาตรงบรรทัดที่นะครับ20นะครับ ตรงนี้นะครับ บรรทัดที่ 20 ว่า spreadsheet id นะครับ เท่ากับ spreadsheet id นะครับ ตรงนี้ให้เรามาที่ Google Sheet ของเราครับ เสร็จแล้วคลิกลงไปนะครับ แล้วก็ไป Copy ตัวเลขนะหรือว่า ID นี้นะครับ Copy นะฮะหลัง d slash ก่อน slash edit นะครับ แล้วก็คลิกขวา copy copy เสร็จนะครับ เอามาแทนที่คำว่า spreadsheet id ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ลบลงไปนะครับ ให้เหลือแค่ single quote ก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ จากนั้นอันที่ 2 data range นะครับ data range เขาให้นะครับกำหนดชื่อตรงนี้ว่า data นะครับ เราก็ copy นะครับคำว่า data ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เอามาแก้ตรงแผ่นหนึ่งของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ data ตัว D ใหญ่นะครับ ให้มันตรงกันกับโค้ดตัวนี้นะครับ ตรงกันกับโค้ดตัวนี้นะฮะ จากนั้นนะครับแล้วข้อมูลตัวอย่างข้อมูลทดสอบไปเอามาจากไหนนะครับ ตรงนี้เราต้องกลับมาที่ YouTube นะครับ ไปที่ Spreadsheet Database ตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกขวา เปิดลิงก์ในแท็บใหม่นะครับ จากนั้นก็จะเห็นตัวอย่าง Google Sheet เขานะครับ ผมจะขอ Copy ตัวอย่างเลยนะครับ เพื่อจะเอามาทดสอบนะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ จากนั้นมาที่โค้ดของเราครับมาที่ Google Sheet ของเรา Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับเรียบร้อยนะครับ เราทดสอบตามตัวอย่างเขาไปก่อนนะครับ ถ้ามัน work สำเร็จแล้วเราค่อยมาปรับเป็นของเรานะครับ ข้อมูลเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้าง คอลัมน์แรกก็จะเป็นชื่อนักเรียนนะครับ อันที่ 2 ก็ student number ก็คือเลขรหัสนักเรียน หรือว่าเลขประจำตัวนักเรียนนะครับ อันที่ 3 student program study program นะครับ เขาเรียนแผนไหนนะครับ แผนวิทย์นะครับ Computer Science โอ้ส่วนใหญ่จะเป็น Computer Science ทั้งนั้นเลยนะครับ Subject วิชาที่เรียนคืออะไรนะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษ Programming Database พวกนี้นะครับ Research นะครับ Method นะฮะ Value ก็คือคะแนนตัวนี้นะครับ วิชานี้เขาได้กี่คะแนนนะครับ แล้วก็ Letter Value ก็คือเกรดนะครับ ได้เกรดเท่าไหร่นะครับ เวลาที่เราจะไปประยุกต์ใช้เราก็นะครับมาดูโครงสร้างตัวนี้แล้วก็ไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับวางข้อมูลตัวอย่างลงไปตามนี้แล้วนะครับ เราก็นะครับกลับมาที่ชีตของเรานะครับ ในโค้ดบรรทัดที่ 21 นะครับ data range เท่ากับ data นะครับ แล้วก็ช่วง A2 ไปจนถึงคอลัมน์ Z นะครับคำว่า A2 นะครับคือตรงนี้นะครับ ไปจนถึงนะครับคอลัมน์ Z นะครับ แต่ตัวอย่างข้อมูลของเราถึงแค่ F นะครับ ถึงแค่คอลัมน์ F นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาแก้โค้ดตัวนี้นะครับ จาก Z นะครับ ลบออกนะครับ ให้เป็น F แทนนะครับ ต้องการแค่นี้นะฮะ เมื่อแก้โค้ดตามนี้เสร็จนะครับ แก้แค่ 2 จุดเองนะครับ เราก็ทำการบันทึกเลยครับทีนี้นะครับ บันทึกข้อมูลนะครับ พอบันทึกข้อมูลเสร็จนะครับ ให้มาตรงบริการนะครับ จะมีเครื่องหมายบวกนะครับ ให้คลิกไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ บริการ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมานะครับ หา Google Sheet API ตรงนี้นะครับ Google Sheet API นะครับเอาเคอร์เซอร์มาวางไว้ตรงนี้แล้วคลิกไปหนึ่งครั้งครับ ก็จะเห็นเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินขึ้นมามีคำว่าเอกสารประกอบนะครับแบบนี้ จากนั้นมาข้างล่างครับคลิกคำว่าเพิ่มลงไปครับคลิกคำว่าเพิ่ม เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะทำนะครับให้เป็น Web App นะครับเพื่อจะมาทดสอบนะครับ วิธีการทำให้เป็น Web App เริ่มจากตรงนี้ครับการทำให้ใช้งานได้นะครับคลิก แล้วก็เลือกเมนูแรกเลยนะครับ คลิกไปที่การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับคลิก เมื่อปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้มาตรงเลือกประเภทนะครับคลิกลงไปที่เฟืองนะครับ เลือก Web App ครับคลิก รายละเอียด V1 นะครับเวอร์ชันแรกนะครับ V1 นะฮะ ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงนะครับตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นทุกคน แก้อยู่2จุดนี้แหละพอนะครับ จากนั้นคลิกทำให้ใช้งานได้ข้างล่างนี้นะครับคลิกเลย แล้วก็รอสักครู่นะครับกำลังอัปเดตการทำให้ใช้งานได้นะครับ เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับจะขึ้นคำว่าให้สิทธิ์เข้าถึงนะครับให้เราคลิกนะครับไปที่ให้สิทธิ์เข้าถึง ไปที่อีเมลของเราครับคลิกนะครับ จากนั้นคลิกไปที่ขั้นสูงครับ ไปที่ Search Data ไม่ปลอดภัยครับ แล้วก็มากดปุ่มอนุญาตครับ แล้วรอสักครู่ครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะครับจะเห็นว่าตรงนี้มีคำว่า Web App แล้วก็ URL นะครับแล้วก็มีลิงก์ยาวๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้สังเกตขวามือสุดเลยจะมีคำว่า /exec นะครับแปลว่าเวลาเรา ทำ Web App แล้วเอา Web App ไปใช้งานให้เอาลิงก์นี้ นะครับไปแชร์นะครับเอาไปโพสต์ไปแชร์นะครับเป็นลิงก์ให้คนคลิกเข้ามาใช้งานนั่นเองนะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดนักพัฒนานะครับโหมดทดสอบนะครับเราก็กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ และเราก็มาทดสอบโค้ดของเราเผื่อมันมีการจะต้องปรับนั่นนี่แก้นั่นนี่นะครับ วิธีการทดสอบก็คือมาตรงปุ่มนี้นะครับทำให้ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาล่างสุดเลยนะครับ การนำการทดสอบไปใช้งานนะครับให้เราเลือกที่เมนูนี้นะครับแล้วก็คลิกครับ จากนั้นเราจะได้ลิงก์นี้มานะครับลิงก์นี้นะครับ กดปุ่มคัดลอกนะครับ คัดลอกไว้นะครับหรือจะคลิกตรงนี้นะครับ ให้ไปเปิดแท็บใหม่เลยก็ได้นะครับคลิกเลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะสร้างแท็บใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้ลิงก์ /dev นะครับ นี่คือหน้าตาของ Web App นะครับ ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า search text นะครับ เราจะ search หาอะไรนะครับ เราก็ต้องมาดูนะครับข้อมูลอยู่ในนี้นะครับ เช่นเราอยากรู้ว่านักเรียนที่เรียนวิชาภาษาอังกฤษมีใครบ้างนะครับ ที่เขาเรียนวิชาที่ได้ลงเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า English ตามนี้นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ E มาแล้วนะครับ English นะครับแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม search เลยครับ ถ้ามันเจอนะครับ มันก็จะแสดงผลออกมาแบบนี้นะครับ ว่าคนที่เรียนวิชาภาษาอังกฤษมีอยู่ 3 คนนะ มีวนิลา JS Maxim L แล้วก็อะไรเนี่ยโฟโนเฟียนาเฟียนาอะไรเงี้ยโฟโนเฟียนาก็มีอยู่ 3 คนนะครับ ทีนี้ถ้านะครับเราอยากรู้ว่ามีนักเรียนนะครับ ชื่อนี้นะครับลงเรียนอะไรบ้างเนี่ยเราอาจจะค้นหาด้วยชื่อก็ได้นะครับ เมื่อกี้เราค้นหาด้วย subject นะครับ ถ้าเราไปค้นแบบชื่อนะครับเราก็พิมพ์ชื่อคนนี้ลงไปนะครับ แล้วลองกด search ดูครับเห็นไหมครับ 1 2 3 4 record นะครับ ก็จะเห็นว่าคนนี้เขาได้เรียนวิชา Database นะ Programming Research แล้วก็ English นะครับ4รายการนะครับ แล้วก็นะครับลอง search อีกสักคนนะครับ Maxim L ล่ะนะครับ ลองค้นหาชื่อนะครับ Maxim L นะครับเนี่ย Maxim L ก็มี 1 2 3 4 วิชาเหมือนกันครับ ก็จะเป็นข้อมูลของคนคนนี้นะครับ อันนี้คือสามารถที่จะ search นะครับค้นหานะครับ จากข้อมูลคอลัมน์ไหนก็ได้เนาะถ้าเป็นแบบนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะเอาตัวเลขตัวนี้ไปค้นหาดูสินะครับ เอารหัสนักเรียนไปค้นหานะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กด search ดูซิเป็นรหัสของใครเห็นไหมครับ มันก็โชว์ว่ารหัสนักเรียนนี้ student number เนี่ยเป็นของ Vanilla JS นะครับ ก็จะโชว์ข้อมูลของคนนี้มานะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะปรับการค้นหานะครับ ให้ค้นหาชื่ออย่างเดียวนะครับ ให้ค้นหาชื่ออย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วให้มันโชว์ข้อมูลของคนคนนั้นออกมาอย่างเงี้ยทำยังไงนะครับ วิธีการเราจะต้องมาแก้โค้ดครับ ตรงนี้นะครับ กลับมาที่โค้ดของเรานะครับ มาบรรทัดที่ 27 นะครับ โอ้ โทษทีไม่ใช่ บรรทัดที่ 26 นะครับ ตรง if นะครับ if วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ตัวหนอน f.toString .toLowerCase นะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้เราคลิกไปต่อจาก f cursor ไปกระพริบที่ f นะครับ แล้วก็พิมพ์สี่เหลี่ยมก้ามปูขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ระบุนะครับคอลัมน์ที่เราต้องการจะค้นหานะครับ ในที่นี้เราต้องการจะให้ค้นหาคอลัมน์ชื่อนะครับ แต่เนื่องจากว่านะครับ เวลาเรากำหนด range แล้วตรงนี้มันก็จะกลายเป็น array นะครับเป็น array ขึ้นมา เพราะฉะนั้น index แรกนะครับของ array นะครับมันก็คือคอลัมน์0นะครับมันจะเริ่มจาก 0 1 นะครับ 2 3 4 5 นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ search เฉพาะชื่อเท่านั้นนะครับคอลัมน์อื่น search ยังไงก็ไม่เจอต้อง search ได้คอลัมน์เดียวนะครับก็คือชื่อเราก็กำหนดตัวนี้ให้เป็นคอลัมน์0นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มาเพิ่มเลข0ลงไปตรงนี้นะครับ บรรทัดที่ 26 นะครับ ใส่เลข0ลงไปนะครับ แล้วก็กด save บันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ กด refresh ครั้งหนึ่งครับ จากนั้นนะครับเราลอง ค้นแบบเดิมก็คือ English ดูสิEnglish เจอไหมเห็นไหมครับ data not found นะครับไม่เจอแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ค้นหาแล้วเจอนะครับ หรือนะครับเราลองค้นหาด้วยนะครับ รหัสนักเรียนนะครับ ค้นหาด้วยรหัสนักเรียนดูซิ search เจอไหมก็ไม่เจอนะครับ แต่ถ้าเราค้นหาด้วยชื่อVanilla JS นะครับ ลองค้นหาด้วยชื่อซินะ กด search เรียบร้อยนะครับ ก็จะโชว์ข้อมูลออกมานะครับ หรือถ้าเราต้องการนะครับค้นหาเฉพาะนะครับ student number อย่างเดียวทำไงนะครับ ก็ต้องแก้โค้ดstudent number อยู่ที่คอลัมน์ไหนล่ะ นะอยู่คอลัมน์ที่ 2 แต่ index คือ index 1นะครับ เพราะตัวนี้ index 0 อันนี้ก็จะเป็น index 1นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาแก้ตรงนี้นะครับ เป็น เลข1นะครับ กดบันทึกครับ นั่นหมายถึงนะครับ ถ้าคุณจะ search ด้วยชื่อแบบเดิม มันก็จะ not found นะไม่เจอนะครับ แต่ถ้าคุณค้นด้วยรหัสนักเรียนนะครับ ค้นด้วยรหัสนักเรียนนะครับ มันถึงจะแสดงข้อมูลของคนนั้นออกมาแบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือการค้นหาด้วยรหัสนักเรียน นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับที่เขาได้ทำนะครับ เป็นคลิปสอนแล้วก็แชร์โค้ดนะครับ แล้วก็นะครับเป็นต้นฉบับที่เขาทำตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่เขาไม่ได้อธิบายนะครับ เขาจะมีแต่เสียงดนตรีนะทำให้ดูไปคลิกไปเรื่อยๆ แล้วก็แปลภาษาไปเรื่อยๆให้ดูนะครับ ผมก็เลย เอามาแปลให้นะครับ ขออนุญาตเอามาแปลให้นะครับ เพื่อให้เราได้เข้าใจวิธีการทำงานนะครับ แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คลิปสอนนะครับของConsulting Programmer มาก ๆ เลยนะครับ ที่ทำเป็นตัวอย่างให้นะครับ ก็ขอยกเครดิตให้เต็ม ๆ ไปเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับ อยากศึกษาด้วยตนเองก็นะครับ เข้ามาดูคลิปต้นฉบับได้เลยนะครับ ส่วนผมก็นำมาถ่ายทอดให้ตามนี้นะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ